ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับกลับมาติดตามรับชม เอ็น บี ที News ภาคดึกกันต่อนะครับคราวนี้เราไปดูเรื่องของความคืบหน้ากรณีที่มีการบุกเข้าไปค้นนะครับเป็นผับแห่งหนึ่งใกล้มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิตล่าสุดตำรวจเตรียมเสนอปิดผับเถื่อนแห่งนี้ ห้า ปีเลยนะครับคือจริงๆแล้วเขามีใบอนุญาตนะแต่ใบอนุญาตเขาเนี่ยเป็นใบอนุญาตร้านอาหาร
ค่ะ คือใช้ผิดประเภท
ใช่ครับไม่ได้เป็นใบอนุญาตให้เปิดเป็นสถานบันเทิงแบบนี้นี่คือภาพบรรยากาศตอนที่บุกเข้าไปนะครับและก็ที่สำคัญคือมีการปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่ากฎหมายเนี่ยเข้าไปใช้บริการไม่ใช่แค่ สิบยี่สิบ คนนะ
ค่ะ
เป็นหลักร้อยนะครับและก็ที่สำคัญจะมีข้อหาที่ตามมาอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับจากกรณีที่เจ้าหน้าที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับนำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนกว่าร้อยนายร่วมกับทางกรมการพัฒนาส่วนยุติธรรมเด็กและก็เยาวชนกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยสำคัญที่เข้าไปในครั้งนี้นะครับ
อืม
ก็รวมไปถึงนะครับนายอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงบุกเข้าไปตรวจค้นและก็จับกุมสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์ของวัยรุ่นนะครับภายในซอยคลองหลวง ยี่สิบห้า ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ที่ช็อกจริงๆครับไปพบนักท่องเที่ยวเกือบพันคน แล้วก็โอ้โหนี่อยู่กันได้ยังไงครับเยอะมากแออัดจริงๆเป็นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมากถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้า คนนะครับและก็มีเด็กอายุต่ำกว่า สิบหก ปีรวมอยู่ด้วยและก็ไม่พบบัตรประจำตัวประชาชนอีก เจ็ดสิบเอ็ด คนไม่พบยาเสพติดแต่ร้านไม่มีใบอนุญาตให้ประกอบกิจการในรูปแบบนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นให้กับเจ้าของผู้ดูแลผู้จัดการร้านส่งสภ.คลองหลวงดำเนินคดีตามกฎหมายตามที่มีการเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนั้นซึ่งล่าสุดนะครับมีความคืบหน้าในเรื่องนี้แล้วทางด้านของพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรปราสาทผู้กำกับสภ.คลองหลวงก็บอกว่าในส่วนของทางคดีนะครับแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นกับผู้ดูแลในส่วนของเจ้าของผับก็คือในป๊อปซึ่งตอนนี้เดินทางไปต่างประเทศนะครับซึ่งจะได้มีการประสานให้มาสอบปากคำและก็แจ้งข้อกล่าวหากันอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ส่วนในการจับกุมครั้งนี้ค่ะ ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาในเบื้องต้นก่อน ก็คือการจำหน่ายสุราให้กับเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี จำหน่ายสุราในเวลาห้าม แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพรบสถานบริการและพรบคุ้มครองเด็กด้วย เพราะว่าก็ไปพบเด็กอายุต่ำกว่า สิบหก ปีนะคะ เข้าไปใช้บริการในเบื้องต้น แล้วก็มีการสอบบันทึกถ้อยคำของเด็กที่มาใช้บริการสถานบันเทิงด้วย เดี๋ยวจะเรียกมาสอบอีกครั้งนะคะ พร้อมกับสหวิชาชีพ ซึ่งก็จะต้องกันเป็นพยานไว้ก่อน แล้วก็มีการแจ้งทางเจ้าของ แล้วก็ผู้ดูแลเรื่องพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยให้มาพิจารณาร่วมกันด้วยค่ะ
พอมีการเปิดผับแบบนี้นะครับแล้วก็มันผิดกฎหมายขนาดนี้มีเยาวชนเข้าไปเยอะขนาดนี้คำถามแรกๆที่หลายคนจะสงสัยเลยก็คือเอาแล้วตำรวจทำงานยังไง ตำรวจสภ.คลองหลวงบอกว่าก็เข้าไปตรวจทุกวันอยู่นะ แล้วก็บันทึกในการตรวจไว้แต่ละครั้งด้วย เฉพาะร้านนี้และทุกร้านที่อยู่ในเขตความรับผิดชอบ ก็มีการสุ่มตรวจและก็ตรวจอยู่เป็นประจำนั่นแหละ พอเห็นว่าตำรวจเข้าตรวจเนี่ยนะครับ ทางร้านเหมือนจะมีพรายกระซิบครับ คัดกรองให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี หนีออกไปจากหลังร้านเนี่ยถ้ามีภาพที่เป็นสถานบันเทิงกลางวันให้เห็นเนี่ยจะมีแบบเหมือนเป็นสถานที่รกร้างนะครับ อยู่บริเวณรอบๆเลย มีประตูออกทางด้านหลังนะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นที่โล่งๆ พอตำรวจออกไปแล้วปุ๊บ ก็จะให้เด็กๆกลุ่มนั้นแหละนะครับ กลับเข้ามาใช้บริการอีก โดยเปิดบริการมากว่า หนึ่ง ปีแล้ว แล้วก็ในช่วงปีใหม่ร้านก็ปิดไป แล้วเพิ่งจะมาเปิดเอาวันที่ ห้า มกราคมนี้ก็ถูกจับเลยนะครับ ซึ่งทางตำรวจนั้นได้ดำเนินการในส่วนกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และก็ทำเรื่องเสนอผ่านไปทางปกครอง เพื่อที่จะปิดสถานบันเทิงแห่งนี้ ห้า ปีต่อไปนะครับ อ้าวช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับคุณผู้ชม อะไรที่มันผิดกฎหมายก็ทำให้ถูกกฎหมาย เพราะว่ามันจะมีอะไรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันออกมาทั้งเรื่องของเนี่ยแหละครับ การขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี คนที่เข้าผับไม่ได้ก็เข้าผับไป
ค่ะ
น้องต่ำกว่า สิบหก นี่ก็คือหนักจริงๆ ซึ่งต้องใช้ทางทีมสหวิชาชีพเนี่ยเข้าไปพูดคุยด้วย เนื่องจากว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะเลยนะครับ
ค่ะ คือก็จะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้กรมการปกครองทำงานเชิงรุกกันอย่างเข้มข้นนะคะ
อืม ใช่ ครับ
ตรวจผับตรวจสถานบริการกันหลายแห่ง แล้วก็จับกุมส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบปีนี่แหละเข้าไปใช้บริการ
อืม ครับ
ไม่พกบัตรประชาชนบ้าง แล้วก็รวมถึงบางแห่งเนี่ยตรวจไปเจออาวุธปืนด้วย
ใช่ ยาเสพติดก็มีนะครับ เท่าที่มีการกวาดล้างที่ผ่านมานะครับ
ใช่ค่ะ